น้ำเป็นตาอาบแท้น้อ น้ำเนาะ น้ำใสจริงๆเลยพี่น้องเอ้ย ก็มาจากใส่รอบไว้นะครับ ก็สิลงล้างปลาขาวนะ น้ำเป็นตาอาบแท้พี่น้องนะครับ มานาครับ ลงมานา ว่าถ้าเบิ่งว่าเขาเกี่ยวข้าวบ่นะครับ มาเบิ่งว่าเขาเกี่ยวข้าวบ่ ว่ารถเขาสิว่าลงมามื้อนี้นะครับ ลงมาถ่าเบิ่งว่ามีคันใดลงมาแถวนี้ก็สิอาศัยว่าเกี่ยวไปนำเขานะครับพี่น้อง นาบ่หลายนะพี่น้อง ก็อาศัยเกี่ยวพร้อมหมู่นะครับ ก็พอดีมาเห็นปลาแล่น <laughs> ก็เลยหาลอบหาไส้มาใส่ปลาไว้ แล้วก็นั่งถ่าครับ สิได้พอป่นบ่พี่น้อง <laughs> ในช่วงว่างๆนะครับ ยามวันหยุดนะครับพี่น้องเนาะ <laughs> หากินไปซั่นละพี่น้อง คนบ้านๆเนาะ นี่เบิ่งน้ำใสจริงๆเลยพี่น้อง เป็นตาเล่นพี่น้อง เป็นตาโตนลงเนาะ โตนเล่นผู้เดียวกะอาบ ไอ้ลอยว่ายน้ำบ่เก่งเพียงปานใดพี่น้อง <laughs> บ่ค่อยลง บ่ค่อยเก่งเรื่องด้านลอยน้ำปานใดครับ นะครับ จั่งซี้ละ นี่ละคนบ้านๆ หายามว่างๆก็มาจั่งซี้ละครับ นั่งเล่นนำผู้ดงผู้เดียวจั่งซี้ละ นำป่าข้าวป่าน้ำ นำท่งไฮ่ท่งนาละครับ วันหยุดก็ถือว่าวันหยุดพักผ่อนก็บ่ได้ไปไส ก็คันบ่ได้ไปไสก็สิลงมานาครับ บ่ได้ไปลงไปนาก็สิมีธุระออกไปทางนอก ว่าแต่ไปเฮ็ดธุระทางนอก อาจจะไปซื้อของซื้อนั่นซื้อนี่ล่ะพี่น้องนะครับ เป็นชีวิตประจำวันในแต่ละคนนะครับพี่น้อง นี่ก็ได้มาลงมานาแล้วก็ใส่รอบไว้นั่งถ่าก่อน เกิดปลามันได้ ปลามันได้ ถ้าเบิ่งว่าปลามันถืกบ่นะพี่น้อง พี่น้องสิถ่าเบิ่งบ่ <laughs> เกิดมันได้พอได้เอาไปหมกนะครับพี่น้อง <laughs> พอได้กินเที่ยงนี่นะ <laughs> จ่อๆนี่ล่ะ <laughs> หากินง่ายๆครับ หากินหวานๆนะครับ นะครับ อันตู้จกเอาก็มีนะพี่น้อง จกได้โตสองโตนี่ละครับ พอได้ตื่มกันนะพี่น้อง มาเล่นนี่ โอ้ย น้ำเล่น เป็นตาม่วนเด้อ นั่งเล่นถ่า ก็มาผู้เดียวนะพี่น้อง สันโดษ <laughs> ชอบสันโดษนะครับ มีแต่เสียงลมเสียงธรรมชาตินะครับ เป็นอิหยังที่ โอ้ สบายแฮงเลยพี่น้อง เป็นตาอาบอีหลีเด้อนะ ลงบ่นอเนาะ ว่าน้ำมันสะอาดบ่ ล้างหน้าล้างตาได้บ่เนาะ <laughs> ก็น้ำสระ แต่กี้แต่ก่อนนะครับ แถวนี้เนี่ย คันมาลงนานี่ มาเล่นนา แก้ผ้าโต้นเลยเด้อครับนี่ <laughs> บ่ย้านเด้อครับ เวลาใหญ่ขึ้นแล้วมันบ่ค่อยได้ลงเล่นแบบนั้น กลายเป็นย้านน้ำนะครับพี่น้อง เลยบ่ค่อยได้ลงน้ำครับ ออกเป็นย้านน้ำ แต่แต่กี้ลงเลยได้น้ำส่ำนี้ ว้าย สบายนี่เลยครับ ครับ ลอยเลย ต้มแต้ม ต้มแต้มไปเลยครับ สมัยนักเรียน ป.3 นะครับพี่น้อง บ่ได้คิดย้านปานใดแล้ว อวดกันซ้ำมากับหมู่นะ กูลอยเป็นนะ แบบนี้นะ <laughs> เล่นน้ำนะครับ ทางพุ้นก็สิมีป่ายางนะครับ ป่ายางเขาทางพุ้น สวนป่ายาง อ้อมทีปเลยครับ แนมไปก็มีแต่ท่งล่ะพี่น้อง ครับ อ๋อ บรรยากาศดีมากเลยพี่น้องเนาะ นั่งเล่นชมวิวทิวทัศน์ คุยนำพี่นำน้องนะครับ ข้าวก็เริ่มหิวแล้วพี่น้องเอ้ย สิได้เมือเฮือนก่อนบ่เนาะพี่น้องเนาะ ค่อยมาเบิ่งใหม่บ่เนาะ ปลาเนาะ หิวข้าวได้เด้นี่ หิวข้าวแล้วนี่ สิได้ไปกินกับหมกปลามื้อเช้าเลยล่ะ มื้อเช้าก็มาแล้วได้เทื่อหนึ่งพี่น้อง มาแล้วเทื่อหนึ่ง ปลาบ่อนนะครับเนี่ย นะครับพี่น้องนะ ก็มาแบบม่วนๆเงียบๆอยู่ผู้เดียวสิล่ะครับพี่น้อง มื้อนี้พาพี่พาน้องมาชมข้าวชมนานะครับ ชมวิวทิวทัศน์ กับอยู่กับธรรมชาติครับ คนบ้านๆครับ คนบ้านๆครับ มีงานเฮ็ดทั้งไร่ทั้งสวนทั้งนานะครับ เล็กๆน้อยๆครับ ตื่มกันไปนะครับ เฮ็ดพอได้อยู่ได้กินนะครับ ก็มีงานอดิเรก <laughs> ว่างานอดิเรกหรืองานแท้ก็บ่ฮู้ครับ ก็เฮ็ดงานทรงผม <laughs> พี่น้องอยากสวยอยากหล่อก็มาใช้บริการนะครับ <laughs> งานทรงผมคนบ้านๆนะครับ ช่างบ้านๆนะครับ เฮ็ดไร่เฮ็ดสวนไปนำ ไปแปะไปแผงก็เฮ็ดก็บ่ได้มีเฮ็ดค้าขายหยังมากมายดอกพี่น้อง เฮ็ดพอได้เจ้าของอยู่รอด <laughs> พี่น้องเนาะ <laughs> ครับพี่น้อง มันก็ใช้เวลาโดนแหละเนาะพี่น้อง ผมก็หิวข้าวหลายเติบแล้ว ท้องฮ้องจอกๆเลยนี่ นั่งคุยนำพี่นำน้องนะครับพี่น้อง โอ้ย แม่นบรรยากาศมันดีเนาะพี่น้อง เป็นตาออนซอนเล่นน้ำนี่ครับ เป็นตาม่วนแท้พี่น้อง เอาพี่น้องก็แค่นี้ก่อนเนาะ จะค่อยพ้อกันใหม่ครับพี่น้อง แค่นี้ละ ขอให้ได้ข้าวมันมานข้าวเด้อพี่น้องเด้อ ปีนี้เด้อ มันมานข้าว ราคาก็ให้มันดีขึ้นกว่านี้เด้อพี่น้องเด้อนะครับเนาะ <laughs> และก็ช่วงหลังจากที่เก็บเกี่ยวแล้วก็ว่าสิพาปั่นให้ข้าวนกมันหมด <laughs> สิปั่นให้ข้าวนกคุณปงเบิ่งก่อนนะครับ โอ้ย ข้าวนกหลายปีนี้ ปีหน้านะครับ เป็นจั่งใดเฮ็ดบ่ได้หรือจั่งใด ถ้าเบิ่งแก้มือใหม่ ปีนี้นาผมข้าวได้บ่หลายดอกครับพี่น้อง ข้าวนกหลายพี่น้อง โอ้ ยากนำข้าวนกนี่ล่ะครับ ครับ แค่นี้ละ สวัสดีครับ โอ้ย สบายสบาย อ้าย ไปก่อน